สวัสดีค่ะ เล่นอะไรกันคะคุณหนูหนู คุณหนูหนู น้องนาเดีย เล่นกับพี่ชายเหรอคะ พี่นาวา อ้าว กิ้งไปหาพี่นาวาแล้ว ยกคอยกคอไปหาพี่นาวาแล้วเว้ย พี่นาวาขา พี่นาวาขา นาเดียเรียกเรียกพี่นาวาเลย พี่นาวาขา โอ้พี่นาวาขา จับอะไรคะเนี่ยจับตุ๊กตาเหรอลูก นาวาคุยกับน้องสิลูก คุยกับน้องคุยกับน้องคุยกับน้องหน่อยค่ะ ไม่เอาไม่ลุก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  ให้น้องนอนกิ้งอย่างนั้นแหละ อืม อืมนาเดียหันหน้ามาหาแม่
หันก้นให้ท่านผู้ชม
อืม หากิ้งไปหาพี่นาวาเร็ว เออ อืม เดีย นาเดียเอ้ย นาเดียขา นาเดียขา เจ้ากระต่ายน้อยเหรอวันนี้ นาเดียขา น้องนาเดีย นาเดียเจ้ากระต่ายน้อยเหรอคะวันนี้ เจ้ากระต่ายน้อยเหรอคะวันนี้ อืม เป็นเจ้ากระต่ายน้อยเหรอคะ นานาเดีย เล่นของเล่นเหรอคะลูก อ้าวพี่กระต่ายนี่นาพี่กระต่ายส้มนี่นา อืม เล่นพี่กระต่ายส้มเหรอ อืม หาอะไรหาอะไร หาอะไรคะ หาอะไรอยู่เอ่ย อืม หาอะไรคะ อืม อืม นาเดียมาสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนลูก หนูจะกิ้งเล่นก่อนสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบายและสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ